คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่าโชคชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ part นี้มีให้เลือก2 choice นะ1และ2หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ในหัวข้อโชคชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร นะใครยังเลือกไม่ได้กด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยนะเริ่มต้นจากกองที่1นะ มาดูกันว่าโชคชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะดูจากพลังงานเนาะต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องผ่าน การเรียนรู้ในเรื่องของความรักค่อนข้างมากเหมือนกันนะบางทีเจอรักทางไกลอันนี้คือโชคชะตาความรักของคุณต้องบอกว่าอาจจะเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลนะอาจจะอยู่ไกลกันห่างไกลกันเป็นคนไกลนะบางคนได้คู่หรือได้มีแฟนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างที่ เป็นคนต่างประเทศก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมันก็เลยทำให้เป็นความรักระยะไกลที่ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะ อีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าถามว่าจะมีได้เจอคนดีๆหรือว่าได้อยู่ด้วยกันไหมก็มีโอกาสนะอาจจะได้เจอคนที่มาร่วมหัวจมท้ายนะดูแลนะไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็ดูแลเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะมันเหมือนกับว่าคุณต้องผ่านช่วงชีวิตเหล่านี้ไปนะคะ บางครั้งบางทีต้องบอกว่าบางครั้งบางทีก็มีเหมือนกันที่เหงาๆด้วยความที่มันห่างไกลกันนะคุณอาจจะได้คู่ที่แบบอยู่ห่างไกลนะที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขเนาะแต่ก็ต้องห่างไกลกันหรือเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้สถานะไม่ชัดเจนนะบางคนอาจจะต้องเก็บงำความ สัมพันธ์ไว้นะไม่สามารถเปิดเผยได้อะไรต่างๆมันก็เลยอาจจะมีที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีบ้างแต่สุดท้ายแล้วค่ะต้องบอกว่าอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสมหวังนะ สุดท้ายแล้วจะสมหวังสำเร็จแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะจะได้เจอคนที่แบบว่าพร้อมอ่ะคือต้องบอกว่าพอถึงเวลาที่เหมาะสมจะได้เจอคนที่ ถูกที่ถูกเวลานะมาถูกการนะในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเขาจะมาดูแลใส่ใจห่วงใย take care ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะแล้วคุณเองอ่ะ ก็ใส่ใจดูแล take care เอาใจใส่เขาอย่างดีเช่นเดียวกันต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปนี่แหละคือของจริงที่คุณจะต้องดำเนินนั่นหมายความว่าเมื่อเจอคนที่ถูกใจใช่เลยในทุกสิ่งทุกๆอย่างแล้วเนี่ย มันยังไม่จบเนาะความสัมพันธ์มันจะจบก็ต่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่าความสำเร็จในการคลิกกันตรงการเปิดเผยอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นมากกว่านะสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนจบของ โชคชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะถ้าคุณเนี่ย พูดจาดีต่อกันเนาะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าบางครั้งบางทีเมื่ออยู่กันไปนานๆนะหรืออยู่กันไปแบบยาวๆแล้วบางครั้งบางทีไม่ได้รักษาจิตใจกันหรือบางครั้งบางที มีความแบบ ระแวดระวังระแวงนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่ามันบั่นทอนนะบั่นทอนเหมือนกันถ้าเกิดระแวงมากเกินไปหรือว่า พูดไม่ดีต่อกันมากๆก็อาจจะทำให้ความรักสั่นคลอนได้แต่ในทางตรงกันข้ามนะถ้าเกิดว่าคุณรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะ พูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะแล้วก็ พยายามโฟกัสในสิ่งที่ดีของกันและกันนะเชื่อมั่นในกันและกันมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นมาได้บางคนอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะก็คือทะเลาะเบาะแว้งกันระแวงกัน กังวลกันเลิกกันไปแล้วแต่ถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมมีโอกาสนะคนที่เลือกกองนี้มีโอกาสที่จะกลับคืนหวนคืนมาคบกันอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะด้วยความที่คุณอาจจะปรับปรุงอะไรบางอย่างหรือมันมีความรักมันมากพอเมื่อความรักมันมากพอ ความทรงจำดีๆมันมากพอมีโอกาสเหลือเกินที่จะหวนคืนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะอันนี้ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกช้อยส์แรกนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เลือกช้อยส์ที่2มาดูกันว่าความรักของคุณนะโชคชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ ดูจากพลังงานเนาะต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่2นี้นะ พลังงานความรักหรือโชคชะตาความรักของคุณเนี่ย ต้องบอกว่าเริ่มต้นได้สวยงามนะคะ หลายๆคนมีความรักที่ดีนะ มีคนคอยดูแล take care เอาใจใส่ดี บางคนคบกันมานานเป็นคู่รักที่คบหากันมานานมากๆนะคะ แล้วก็ผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาด้วยกันนะคะ แล้วก็เหมือนทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะส่งเสริมพลังงานดีๆให้กันต้องบอกว่าจริงๆแล้วบางคนนะเจอแล้วนะเจอคนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆได้แล้วอะ แต่ว่าต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับการกระทำหลังจากนี้ด้วยนะถ้าคุณขาดซึ่งบุญหรือไม่ได้ทำบุญร่วมกันนะทำบุญร่วมกันหมายถึงการพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะแล้วก็รวมไปถึงการพากันไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะส่งผลได้นะ ถ้ายังคงทำดีต่อกันต่อไปต้องบอกว่าชีวิตราบรื่นนะไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ยังอยู่เคียงข้างกันอยู่เคียงคู่กันช่วยเหลือสนับสนุน support กันดีนะ เมื่อเติมบุญให้กันและกัน อย่างต่อเนื่องเนาะทุกอย่างจะราบรื่นและผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณขาดซึ่งบุญนะ พูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีต่อกันนะไม่ชวนกันสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้นะบางครั้งบางทีต้องระมัดระวังในเรื่องของอัตตาตัวตนของตัวเราเองเหมือนกันนะเมื่อเรามีอัตตาตัวตนมากๆนะคิดว่าเขาต้องดูแลเราตลอดต้องมาเอาอกเอาใจเราตลอดนะ บางครั้งบางทีมันอาจจะสั่นคลอนมันเหมือนกับคุณไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อเขาแล้วก็ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับความสัมพันธ์ของคุณมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปได้นะมันอาจจะทำให้มีความ รู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยรู้สึกดีๆมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดอื่นได้เพราะฉะนั้นแล้วความมั่นคงของความสัมพันธ์หรือโชคชะตาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับว่าคุณจับมือของคู่ของคุณเนี่ยได้แน่นมากพอหรือเปล่าด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีคนดีๆเข้ามาแล้วเจอคนที่ใช่แล้วอะแต่คุณจะรักษามันไว้ได้ไหมเนี่ยเป็น หน้าที่ของคุณละที่หลังจากนี้ไปคุณอาจจะต้องดูแลความสัมพันธ์ให้ดีๆมันอาจจะไม่ใช่แค่ดูแลคู่ของคุณแต่อาจจะรวมไปถึงคนรอบตัวคุณด้วยนะบางคนมีลูกมีพ่อมีแม่ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันดูแล ครอบครัวของเขาด้วยนะเมื่อ ส่งเสริมนะ เสริมพลังบุญเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์กันแบบนี้เนี่ยสร้างบุญความสัมพันธ์กันแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันก็จะราบรื่นแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจนะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า ฝ่าฟันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดฝ่าฟันไม่ได้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะสั่นคลอนแล้วก็ยากที่จะแก้ไขนะคะคือต้องบอกว่าต้องรักษาดีๆนะสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับว่า มันดีมาตั้งแต่แรกอะถ้าเกิดว่ามันเสียมันเสียเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีๆรักษา ความรักเนาะดูแลจิตใจกันให้ดีพูดดีคิดดีทำดีต่อกันเพราะว่าดูจากพลังงานเนี่ย ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเสียไปแล้วอ่ะ การจะได้กลับคืนมาหรือความสัมพันธ์ถ้าจะให้มันกลับคืนมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้ายังมีความรักที่ดีอยู่รักษาให้ดีนะแล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วก็สามารถไปกันได้ยาวๆเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อย ติดตรงไหนก็ทักมาคุยกับแม่หมอได้นะอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย